สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันแรกของสัปดาห์ในการเริ่มต้นทำงานกันค่ะ วันนี้ใครมาถึงที่ทำงานกันแล้วก็ขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขเลยนะคะ ส่วนใครที่กำลังเดินทางอยู่ ก็ขอให้เดินทางมาถึงที่ทำงานโดยปลอดภัยทั้งไปและกลับเลยค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันทำงานเป็นวันแรกของสัปดาห์ ที่ทุกคนจะได้เริ่มต้นทำงานกันนะคะ ทนทำกันไปอีกสัก 5 วันเดี๋ยวเราก็จะได้หยุดพักผ่อนกันแล้วค่ะ และเช้าวันนี้พี่หนูก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในการทำงานกันวันนี้นะคะ และขอให้ทุกคนจงมีความสุขสดชื่นกับการทำงานกันค่ะ และพี่หนูก็ขอฝากบทเพลงเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนกันนะคะ ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ก็เพียงมีใครปลอบใจสักคน ในวันที่โลกร้าง ความหวังให้วาด มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดลินสู่พื้นดินแห้งผาก ขอให้ทุกคนจงมีความสุขกับการทำงานในวันนี้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ